ไม่ได้ไปเรียกร้องสิทธิหรือไม่ได้ไปเรียกร้องสิ่งอื่นๆคือให้ตัวเองได้มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในฐานะที่เป็นมุสลิมคนหนึ่งได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับอันที่สอง ต่อสู้กับผู้ที่ต่อสู้ด้วยเท่านั้น เด็กผู้หญิงคนชราไม่ใช่เป็นคู่ต่อสู้กันในสมรภูมิเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยเหมือนกับ อยุธยากับไทยรบกันเนี่ยเขารบกันเฉพาะคนที่ถือดาบอยู่ในสนามรบ ลูกเหล็กเล็กแดงอะไรต่างๆไม่เกี่ยวเช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวนี้การทำสงครามไม่ใช่แบบนั้นแล้วเราเห็นภาพของความโหดร้ายผู้คนเสียชีวิตจำนวนมากมายเยอะแยะเลยนะครับที่เกิดขึ้นโดยที่เขาไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่ใดๆด้วยเลยนะครับห้ามทำร้ายเด็กผู้หญิงและคนชรา ห้ามทำลายต้นไม้ปศุสัตว์และบ่อน้ำสิ่งเหล่านี้เป็นทรัพยากรร่วมกันถึงแม้ว่าจะอยู่ในสมรภูมิรบ คนเนี่ยไม่ได้รบกันทั้งวันทั้งคืนนะครับใครที่เคยไปเผชิญในสนามรบเนี่ยเขาจะมีเวลาเขาก็ต่อสู้กัน แล้วเสร็จแล้วก็พักผ่อนมีการเตรียมเสบียงรับประทานอาหารกินน้ำกินท่าอะไรเมื่อถึงเวลาที่จะไปต่อสู้ก็ไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นทรัพยากรต่างๆต้นไม้ปศุสัตว์บ่อน้ำต่างๆเนี่ยห้ามทำลาย ห้ามปล้นสะดมทรัพย์สิน โอ้ยตอนซัดดามถูกจับได้ทรัพย์สินของซัดดามที่ไปฝังไปขุดกันอยู่ตรงไหนเนี่ยถูกลากออกมาแล้วก็ต่างฝ่ายต่างรุมทึ้งกันเหมือนกับ อีแร้งกระหายเหยื่อนะครับหาย ราบพนาสูญไปในไม่กี่ นาทีเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ต่อมา ตอบรับข้อเสนอสันติภาพของศัตรูทันทีถ้าหากว่ามีการเสนอให้ ยุติความขัดแย้งความรุนแรงหรือการต่อสู้กันด้วยอาวุธนะครับแล้วก็สุดท้ายห้ามนำสิ่งที่ยึดได้เป็นของตัวเอง เมื่อมีการชนะสงครามแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีทรัพย์สินสงครามอะไรต่างๆเนี่ยโดยหลักการก็แบ่งเอาไว้ว่าทรัพย์สินเหล่านั้นจะถูกนำไป จัดสรรอะไรยังไงได้แต่ไม่ให้คนฆ่าเพื่อยึดทรัพย์ของคนอื่น นะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นภาวะการต่างๆที่เกิดขึ้นในภาวะสงคราม นะครับก็คือข้อมูลเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับกฎกติกาถ้าหากว่าจะต้องมีการต่อสู้กันผมเรียนชัดเจนนะครับว่ามันมีความลำดับขั้นตอน เริ่มต้นเนี่ยต้องเป็นการเจรจาเป็นการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันและจนกระทั่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแนวทางสันติภาพต่างๆที่ไม่เกิดขึ้นแล้วความรุนแรงยิ่งบานปลายไปใหญ่ เราเห็นสงครามล้างเผ่าพันธุ์ใน 2-3 ที่ ในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยถึงขนาดว่า เขาฆ่าคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยคนผู้ชายเนี่ยแยกไม่ออกนะครับว่าใครมุสลิมไม่มุสลิมเขาใช้วิธีแบบนี้เลย จับแล้วก็แก้ผ้า ถ้าใครเข้าสุนัตคนนั้นถูกฆ่าคือหมายความว่าแยกแยะได้ชัดเจนว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เป็นอิสลามแน่นี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นการฆ่ากันอย่างบ้าคลั่งโดยที่ไม่คิดอะไรเลยแล้วผู้หญิงก็ซัดเซพเนจรนะครับหนีออกไปที่ไหนที่ไหน จนกระทั่งวันนี้เนี่ยบอสเนียเฮอร์เซโกวีนายังเพิ่งจะเริ่มตั้งประเทศเป็นประเทศที่เป็นมุสลิมนะครับอีกอันหนึ่งที่ฟังข่าวด้านเดียวเนี่ยในเชเชนยาในเชเชนที่อยู่รอยตะเข็บของรัสเซียก็เช่นเดียวกัน ก็ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนกระทั่งผู้หญิงที่สามีตายเนี่ยเป็นม่ายเนี่ยแล้วออกมาเอาระเบิดผูกตัวแล้วเข้าไปในเมืองหลวงแล้วก็ไประเบิดตัวเองนะครับที่เขาเรียกว่าแม่ม่ายดำความกดดันแบบนี้มันเกิดขึ้นจากคนที่ไม่มีทางสู้ เขาไม่มีอะไรในชีวิตแล้วลูกสามีคนในครอบครัวที่เคยอยู่ยังอย่างมีความสุขแล้ววันหนึ่งเนี่ยล้มหายตายจากไปเพราะถูกฆ่าไปเหลือตัวเองนะครับก็คิดง่ายๆคิดโดยที่ไม่ได้อะไรมากว่าถ้าฉันจบชีวิตไปก็ขอให้ศัตรูที่ฆ่าคนในครอบครัวฉันตายไปด้วย นี่คือส่วนหนึ่งที่มันทำให้เกิดเหตุต่างๆเกิดขึ้นอย่างที่ไม่น่าจะเป็นนะครับ ดูต่อมา เป็นมัสยิดอักอักซอกับ Dome of the Rock ซึ่งศาสนสถานตรงนี้เนี่ยในอดีตตั้งแต่สมัยนบีมูซา ในสมัยนบีอีซาในสมัยของท่านศาสดามุฮัมมัด ทุกคนเข้ามาใช้พื้นที่นี้เหมือนกัน วันศุกร์มุสลิมไปละหมาด นะครับวันสบาโตวันเสาร์ ชาวยิวไปสวดที่กำแพงร้องไห้ วันอาทิตย์ชาวคริสต์ก็มาใช้ศาสนสถานแบ่งกันใช้ จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดความ ต้องการที่จะยึดครองซึ่งมุสลิมเนี่ยมันอยู่ในประเทศปาเลสไตน์ซึ่งมุสลิมก็ เป็นผู้ปกครองในขณะนั้นนะครับก็แบ่งสรรให้ทุกคนได้ใช้แล้วก็มีคนที่พยายามสร้างความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วบอกว่ามุสลิมเนี่ยไปกลั่นแกล้งแล้วก็ขยายผลไปถึงหน่วยงานองค์กรใหญ่ๆสำนักวาติกันอะไรต่างๆจนกระทั่งข่าวแพร่สะพัดเป็นความแตกแยกทางความคิดในเรื่องของศาสนายกทัพกันมาเป็นแสนๆคนทำให้เกิดสงครามอันหนึ่งที่ยาวนานมากที่สุดและมีผู้ที่เสียชีวิตมากที่สุดคือสงคราม ครูเสด นะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าของประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นบันทึกที่จารึกอยู่ในโลกใบนี้บังเอิญวันหนึ่งนะพอเหตุการณ์ความรุนแรงการทำลายล้างเกิดขึ้นก็มีคนผู้นำคนหนึ่งหลุดปากออกมาบอกว่าครูเสดได้เกิดขึ้นอีกระลอกหนึ่งแล้วคนทั้งโลกเนี่ยตกใจมากเลยว่าการทำลายล้างกันแบบ จำนวนมากมายมหาศาลแบบนั้นจะเกิดขึ้นหรือหลังจากที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาประกาศหลุดปากออกมาแล้วออกมาแก้ข่าวกันทีหลังนะครับนัยยะบางอย่างที่เกิดขึ้นมีผลอยู่เหมือนกันกับความรู้สึกนึกคิดของคนทั้งโลกนะครับเป็นประเด็นอันหนึ่งจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นนะครับมีข้อตกลงอันหนึ่งระหว่างสองประเทศที่แดงๆอย่างเงี้ยนะครับปี 47 เป็นกระบวนการไซออนิสต์นะครับที่เข้าไปยึดครองปาเลสไตน์นะครับเป็นคบคิดการสนับสนุนของประเทศมหาอำนาจแล้วก็เข้าไปบุกไบตุลมักดิสแล้วก็เป็นชนวนอันหนึ่งนี่แหละที่ทำให้เรื่องราวของการต่อสู้ นะเกิดขึ้นภาพต่อไปนี้เนี่ยผมจะพรีวิวผ่านๆก็แล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้น่าดูสักเท่าไหร่แต่มันเป็นภาพที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นตามสื่อต่างๆเราจะพบว่าอีกด้านหนึ่งคือคนที่เขาถูกกระทำกลายไปเป็นจำเลยนะครับอันนี้เป็นภาพของความเสียหายความเดือดร้อนของอีกซีกโลกหนึ่งที่เป็นมุสลิมที่เดือดร้อนเด็กเล็กๆต้องตายเป็นจำนวนมากเนื่องจากนี่แหละการกระหาย ได้อำนาจและต้องการที่จะยึดครองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เวลาที่มุสลิมเขาเรียกร้องความเป็นพี่น้องความเป็นภราดรภาพนะเห็นคนที่นอนตายอยู่ตรงนั้นนะครับก็ต้องช่วยเหลือจะช่วยกันยังไงก็ได้ ใครมีแรงช่วยแรงใครมีทรัพย์สินก็ช่วยทรัพย์สินใครไม่มีอะไรเลยก็ช่วยกันขอดุอาให้เขาปลอดภัยเป็นคำขอที่คนทั้งฮารอมนะครับเวลาที่เขาไปทำฮัจญ์กันเนี่ยเขาก็ขอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นให้ได้รับชัยชนะเพราะว่าก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปรบไปสู้กับเขาแต่นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเด็กๆเยาวชนมุสลิมก็ถูกสอนให้รักกันนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจะปล่อยให้อีกคนหนึ่งเดือดร้อนเป็นไปไม่ได้นะครับจึงมีพระดำรัสแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพวกเจ้าจงต่อสู้ ตามวิถีทางแห่งอัลลอฮ์ ต่อสู้กับผู้ที่ทำสงครามกับพวกเจ้าจงอย่าละเมิดความชอบธรรมแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ ทรง ไม่รักนะครับไม่ทรงรักผู้ละเมิดคือไม่รักผู้ละเมิดนั่นเองนั่นคือส่วนหนึ่งที่เป็นหลักธรรมคำสอนที่เป็น keyword สำคัญสำหรับเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็เป็นภาพอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของมุสลิมและก็การต่อสู้ที่เห็นนะครับทีนี้มีประเด็นสำคัญที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของการญิฮาด บรรดาซอฮาบะห์นี่ไปร่วมรบในสงครามใหญ่ๆแล้วกลับมาทุกคนบอบช้ำแล้วก็เหนื่อยล้ามาก ท่านศาสดาบอกว่าสงครามเล็กเนี่ยมันจบแล้ว สงครามใหญ่มันกำลังจะเกิดขึ้น คนที่ไปร่วมชะตากรรมในสมรภูมิก็ ถามท่านศาสดาว่ามันยังมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าสงครามที่เราไปเผชิญใน